สรุปข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 กรกฎาคม 2565 นางรังสินี บุญทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคายพร้อมเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติภารกิจภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยเคร่งครัด ดังนี้ วันที่ 18 กรกฎาคม 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ให้ความช่วยเหลือลูกจ้างในกิจการประเภทงานก่อสร้าง โดยการรับคำร้อง กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง ค่าล่วงเวลาในวันทำงาน ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า และค่าชดเชยการเลิกจ้าง พร้อมชี้แจงสิทธิตามกฎหมายตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องให้แก่ลูกจ้างได้รับทราบ ในวันเดียวกัน มอบหมายนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการและเจ้าหน้าที่ ดำเนินกิจกรรมค้นหาผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด โดยการสุ่มตรวจปัสสาวะลูกจ้างในสถานประกอบกิจการด้วยความสมัครใจ ณ สถานประกอบกิจการประเภทโรงชำแหละสุกร ในพื้นที่จังหวัดหนองคาย วันที่ 19 กรกฎาคม 2565 มอบหมายนางสาวสุกัญญาโชติพินิจและนางสาวฉัตรกมลกำปั่นทอง นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจบูรณาการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ตรวจความปลอดภัยในการทำงานในสถานประกอบกิจการ พบว่าปฏิบัติสอดคล้องกับกฎหมายคุ้มครองแรงงาน และกฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน ทั้งนี้ไม่พบว่ามีการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ในวันเดียวกัน มอบหมายนางสาวปรียนุชเฉลิมแสน นิติกรปฏิบัติการ ร่วมประชุมคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดหนองคาย เพื่อร่วมวิเคราะห์สถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ณ ห้องประชุมเทวาภิบาล ศาลากลางจังหวัดหนองคาย ชั้น 4 วันที่ 19 และ 20 กรกฎาคม 2565 ดำเนินการจัดอบรมโครงการสร้างการรับรู้มาตรการเชิงป้องกันด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อลดการประสบอันตรายจากการทำงานของลูกจ้าง ประจำปี พ.ศ. 2565 รุ่นที่ 1 จำนวน 50 คน ณ ห้องไกล่เกลี่ย 2 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย ศาลากลางจังหวัดหนองคาย โดยมีนางรณิดาเหลืองธิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม วันที่ 20 กรกฎาคม 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย จัดประชุมคณะอนุกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานจังหวัดหนองคาย ครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดหนองคาย เพื่อกำหนดแนวทางและมาตรการในการลดอัตราการประสบอันตรายจากการทำงาน โดยมีนางรณิดาเหลืองธิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในการประชุม ในวันเดียวกัน มอบหมายนางสาวสุกัญญาโชติพินิจและนางสาวฉัตรกมลกำปั่นทอง นักวิชาการแรงงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมโครงการการบริการจังหวัดเคลื่อนที่แบบบูรณาการ และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขจังหวัดหนองคาย ณ บริเวณโรงเรียนประชาบดีพิทยาคม ตำบลโพนแพง อำเภอรัตนวาปี โดยมีนายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจ มอบหมายนางสาวสุกัญญาโชติพินิจและนางสาวฉัตรกมลกำปั่นทอง นักวิชาการแรงงาน ดำเนินการส่งมอบเงินสงเคราะห์จากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ลูกจ้างแล้ว วันที่ 22 กรกฎาคม 2565 มอบหมายนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือน และยุติธรรมพบประชาชน จังหวัดหนองคาย เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาหนี้สิน และปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ณ โรงแรมรอยัลนาคารา และคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ หนองคาย ในวันเดียวกัน มอบหมายนางสาวภัทรานิษฐ์พิริยพรวรากุล นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการและเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อระดมสมอง เรื่อง รัฐยุคใหม่ สานพลังวินัยการเงินการคลัง ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องไกล่เกลี่ย1 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย คนสำราญงานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ